ผีถูหวานแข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 น love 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 อะไรอะทุกคนไม่ประเด็นคือ มายืนรอพี่ป๊อปสยามเนี่ยที่อยู่ตรงใจกลางสยามมานานแล้ว ยังไม่เจอสักทีตอนนี้เริ่มโล่งเพราะว่าฝนตกไงตอนนี้นะคะมิ้นก็เลยขออนุญาตมาหลบฝนสักหน่อยหาอะไรรองท้อง <laughs> ที่สยามจริงร้านเยอะมากแต่ร้านเนี้ยคือสะดุดตาไม่ไหวกับร้าน Egg Day นี่เองค่ะนี่ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวของแซนด์วิชที่มันแบบหน้าล้นๆเป็นแบบขนมปังดื้อๆไหมซึ่งร้านเนี่ยมีทุกอย่างเลยค่ะเมนูที่น่าสนใจมากๆแล้ววิธีการสั่งง่ายมากเลยค่ะเนี่ยจะเห็นไหมว่าด้านหลังของมิ้นเนี่ยมี kiosk อยู่สามารถกดสั่งเองได้เลย เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะดีกว่า มิ้นแบบอยากรู้คอนเซปต์ของร้าน Egg Day เพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเฟรมดีกว่าค่ะไปเลยคำถามแรกก่อนเลยค่ะคอนเซปต์ของร้าน Egg Day ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณเฟรม
Egg Day ของเราจะเป็น all day breakfast นะครับเราอยากจะเสิร์ฟอาหารที่แบบมีคุณภาพแล้วก็เป็น fast food ที่แบบดีต่อสุขภาพให้คนไทยอะครับ
อ๋อ
Purpose เราก็คือแซนด์วิชที่ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยครับ
มีเมนูไหนที่แบบว่าถ้าเรามาที่ร้าน Egg Day แล้วแบบ recommend ให้สั่งเลย
เป็นตัว truffle egg ครับก็จะเป็นตัว truffle แท้ๆแล้วก็เป็นทานกับไข่ครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น Tomyum Shrimp ก็ทำให้มันเผ็ดจัดจ้านเข้ากับคนไทยครับ
เมนูเนี้ยส่วนใหญ่ใครเป็นคนคิดบ้างคะ
เราจะฟังเสียงของลูกค้าครับว่าลูกค้าอยากทานยังไงอยากได้ยังไงเราก็จะส่งให้ทางทีม R&D ของเรา develop แล้วก็มีการ test กับลูกค้าอีกทีว่าทางลูกค้าชอบไหมคุณภาพเป็นยังไงครับก่อนที่เราจะเอา
โอ
launch ออกมาเป็น product อะครับ
้ ส่วนใหญ่จะเห็นมีการใช้วัตถุดิบ
ครับผม
ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์พวกไข่หรือขนมปังอันนี้มีวิธีการเลือกวัตถุดิบยังไงบ้าง
เราก็จะเลือกซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้ครับแล้วมีมาตรฐานของโรงงานที่ดีครับ
เพราะแน่นอนว่าที่นี่คือ Egg Day ไข่คือทำไมคะสิ่งสำคัญในทุก
ทุกอย่างครับ
เมนูเลย ได้ทราบมาว่าใช้ไข่ไก่สดจาก CP ด้วย
ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นลูกค้าของ CP มาตลอดครับ
ให้คุณเฟรมช่วยแนะนำหน่อยว่าแบบมาถึงแล้วจะเลือกยังไงดีคะ
ความจริงเรามีเมนูค่อนข้างหลากหลายครับเราจะมีทั้งตัวที่มีไข่หรือว่าจะเป็นเมนูอย่าง non egg ก็จะเป็นพวกตัว sourdough ที่จะเป็น non egg ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกเซตเมนูทั้งหมดที่เรามีครับโดยที่จะจับคู่กับอเมริกาโน่เป็นเซตไม่ทานกาแฟก็สามารถเปลี่ยนเป็นชาเขียวเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้
สายแบบสายอ้วงนะคะสายอ้วงนะคะคุณเฟรม
อันนี้เลยครับตัวนี้ <laughs> garlic bacon cheese ครับก็จะเป็นขนมปังกระเทียมแล้วก็มีเบคอนกรอบๆอยู่ข้างบนครับสามารถเพิ่มท็อปปิ้ง
ว้า
อะไรก็ได้ครับลูกค้าอยากทานหรือว่าอยากเปลี่ยนขนมปังเป็นโฮลวีตทางเราก็มีครับซึ่งขนมปังโฮลวีตของเรา
ว
ไม่แข็งเลยครับ
อ่า
เป็นขนมปังโฮลวีตที่นุ่มเพราะเป็นโฮลวีต brioche สูตรพิเศษของทางเราครับที่มีการอบใหม่ทุกวัน
อุ๊ย สุดท้ายนี้อยากให้คุณเฟรมช่วยฝากร้าน Egg Day หน่อย
ครับฝากร้าน Egg Day ด้วยนะครับที่ตอนนี้ที่ปัจจุบันที่สยามเซ็นเตอร์พอยต์ครับเมนูเริ่มต้นเราเริ่มต้นที่ 89 บาท มีทั้งเป็นเซตเมนูพร้อมกาแฟหรือว่าเป็นพร้อมน้ำอัดลมด้วยครับ
ต้องมาลองกันแล้วนะคะ ที่ร้าน Egg Day ค่ะ นี่นะคะทุกคนสั่งมาหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ จากเมนูของร้าน Egg Day นี่เองค่ะ เรามีทั้งเมนู original แล้วก็เป็นเมนู special ด้วยนะคะเขาใส่เป็นแพ็กเกจมาแบบดีมาก แบบว่าเป็น pocket sandwich ได้เลยสามารถถือแล้วก็ไปทานได้เลยเนาะแน่นๆ จุกๆ ชีสมาเบิ่มๆ และนี่ค่ะเครื่องดื่มสั่งมาเป็นน้ำส้มซะหน่อย <laughs> เป็นนางเอก Egg Day ก่อนเลย อันนี้เป็นตัว original ซอสแน่นๆ จุกๆ ให้เห็นด้านข้างกันไปเลยว่าไข่คนนะจ๊ะไส้แน่นทะลักมากค่ะชิม ถ้ากินเราเลอะเทอะเสื้อขาวก็ฝากบอกวิธีการซักผ้าขาวด้วยนะคะทุกคน ไข่นุ่มฟูกินแล้วแบบมันได้ texture ที่ดีมากๆอะทุกคนไข่คนอันนี้อร่อยมากเลยอะ Avo Lover ไข่ก็มาอีกแล้วใช่ไหมไข่คนแบบแน่นๆจุกๆอ่ะทุกคน อันนี้คือทานนะบอกตรงนะ เป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นนะคะ อิ่มแน่นอน อันนี้จะเป็นแบบซอสเบาๆอะโวคาโดเขามีความแบบ creamy อยู่แล้ว แล้วก็มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ พอเข้ากินเข้าไข่คนเนี่ย มันเลิศมาก พอดีว่าถามคุณเฟรมไปไงว่าแบบถ้าเราเป็นเด็กอ้วนชีเยิ้มๆทานแล้วแคลอรี่สูงๆไปเนี่ยมีไหมคะ คุณเฟรมก็เลยบอกว่าอันนี้ครับ bacon and garlic เขาเป็น bacon and garlic นั่นหมายความว่ากระเทียมมันก็จะตีโชยขึ้นมาก่อนเลยความหอมของกระเทียมนะคะ แต่ใดๆก็คือแบบชีสเบคอนไข่คนที่หนึ่งค่ะ เด็กอ้วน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 อ้วนนี่เมนูแนะนำจากคุณเฟรมนะคะ ที่เรามาแล้วควรสั่งตัวแรกกับตัว truffle and egg ใส่เห็ดมาเยิ้มๆ truffle paste แบบชัดๆ ขนาดนี้ทุกคน เด็กสยามที่วอล์กพอปตอนนี้ถ้าพี่มิ้นมีเงินนะ เข้ามาเดี๋ยวพี่มิ้นเลี้ยงอร่อยมาก ถ้าพี่มิ้นมีเงินนะเท่ากับไม่มีเงินทรัฟเฟิลเนี่ยมันโดดขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้เข้มข้นแล้วก็ไม่เลี่ยนค่ะ ไข่คนคือแบบเหมือนพระเอกอะแล้วคนอื่นคือนางเอกอะทุกคน get ไหมอร่อยอะต่อไปเป็น Tomyum shrimp อันนี้คือแบบว่าเป็นการผสมผสานเป็นความฟิวชั่นนะคะ ระหว่างตัวแซนด์วิชอาหารสไตล์ตะวันตกรวมไปถึงตัวต้มยำแบบไทยๆสไตล์ตัวกุ้งที่ราดซอสต้มยำเนี่ยกุ้งเนี่ยเขาบอกว่าทำมาเหมือนแฮมเบอร์กนะคะ คือมีวิธีการแบบว่าใช้การ grill บนกระทะร้อนนะทุกคน กุ้งคือเด้งมาก ตัวต้มยำจะไม่ได้กลิ่นแรงมากเหมือนแบบต้มยำ แต่ว่าสามารถทานได้หมดเลย ใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้เลยแต่กุ้งคือแบบเด้งแบบเด้งเด้งเด้ง ทุกคนคะวันนี้มิ้นอิ่มอร่อยมากกับทุกเมนูนะคะ ที่ร้าน Egg Day เลยชอบมากเลยแซนด์วิชที่แบบว่ามีทั้งไข่คนมีทั้งเครื่องวัตถุดิบต่างๆ ที่มันอัดแน่นเต็มที่ขนาดนี้ มาอิ่มอร่อยแบบมิ้นได้นะคะ ที่ Center Point สยามสแควร์ร้าน Egg Day นะคะร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มกันไปเลยไปติดตามโปรโมชั่นหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ทางโซเชียลมีเดียของทางร้านได้เลยค่ะ